วันนี้จะมาทำหมูผัดพริกขิงเครื่องแกงสำเร็จแม่สีนะคะ ก็จะมีเครื่องแกงสำเร็จรูปตาแม่สีหนึ่งกระปุก หาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไปเลยนะคะพริกขิง curry paste แล้วก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลเปิดผสมเติมลงไปเพื่อเพื่อรสชาติที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีเนื้อหมูซอย สองร้อยห้าสิบ กรัม ผักก็ตามชอบเลยนะ ก็จะมีกระชายพริก ซูกินี่นะคะ ที่น้ำจะใส่วันนี้ ถ้าใครมีผักชนิดอื่นก็ใส่ได้ตามชอบเลย คือคนที่แม่บ้านที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ก็จะผักต้องหาตาม grocery ฝรั่งทั่วไปก็จะไม่มีวาไรตี้เยอะ นอกจากไปซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ แต่ว่าถ้าพวกเครื่องแกงเนี่ยเราซื้อมาเก็บไว้ได้นาน เวลาเราจะทำมันก็สะดวก ก็เอาเครื่องแกงนะคะมาผัดกับน้ำมันไฟอ่อนๆกลางๆ ไม่ต้องแรงมาก เดี๋ยวเครื่องแกงเราจะไหม้ติดกระทะซะก่อนนะคะ ก็คั่วคั่วให้เขาหอม แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมู ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหั่นซอยไว้สำหรับผักผัดนะคะ เนื้อหมูก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็คือปริมาณไม่มากไม่น้อยให้พอดี อันนี้ผัดหนึ่ง หนึ่งจานก็จะทานได้สองคนนะคะ ก็แม่กับลูก มีแต่ลูกสาวนะคะทานอาหารเอเชียกับแม่ได้ ลูกชายกับสามีนี่ไม่ได้เลย ถ้ามีรสชาติเผ็ด มีเครื่องแกงติดมานะคะ ก็คั่วหมูกับเครื่องแกงผัดให้เข้ากัน ให้เข้ากันจนเกือบสุกดีนะคะ เนี่ยคั่วไปเรื่อยๆ แห้งๆ เนี่ยไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้ซะก่อน เนี่ยคั่วไปเรื่อยๆ ไฟประมาณกลางๆนะคะ ไฟมีเดียม ไม่ต้องแรงนะคะ แล้วก็พอผัดไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ ผัดพริกขิงก็จะมีพริกแดง ซูกินี่ หน่อไม้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ที่น้ำใส่ไว้ณวันนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปอีกนิดนึง เพิ่มรสชาติ ของช้อน สองช้อนชา สาม ก็หนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะตีไปนะ เพราะว่า เครื่องแกงบางทีอาจจะมีรส เค็มไปหน่อย แล้วก็เติมน้ำตาลอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะเอา ไม่ต้องใส่ ให้มันเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มไป นี่ก็กะเอาปริมาณตามผักตามเนื้อหมูของเพื่อนๆนะคะ ก็ชิมดูเลยนะคะว่าชอบรสชาติแบบไหน คือเครื่องแกงสำเร็จที่ของแม่ศรีเนี่ย ถ้าเกิดว่า ทำตาม สูตรในกระปุกเลยนะคะ มันก็จะพอดีไม่ต้องปรุงเพิ่ม แต่ถ้าเราจะทำเยอะหน่อยใส่เนื้อหมูเยอะขึ้น ใส่ผักเยอะขึ้น เราก็ควรจะปรุงรสชาติเพิ่มขึ้น ปรุงน้ำตาลกับน้ำปลาเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะคะ เพื่อให้รสชาติถูกปากของเรามากขึ้น จะไม่จืดไม่ นั้นเกินไป กินกับข้าวสวยพอดี ข้าวสวยร้อนๆ หุงข้าวไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวพอผัดไปสักพักให้ผักสุกเนี่ย พอผักเริ่มสุกเนี่ย เราแบบ ไฟแรงนิดนึงนะคะ ให้ผัด ผัดผักเนี่ยให้มันสุก อืม เนี่ยพอผัดเริ่มสุกเนี่ยเป็นอันใช้ได้แล้ว ไม่ต้องให้แบบสุกจนเละนะคะ ซูกินี่ กำลัง สุกพอดี ไม่เละ กำลังอร่อย เนี่ย สีสันประมาณนี้เลย แล้วก็ เราก็ได้อาหารไทยรสชาติไทยทานแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โดยการใช้เครื่องแกงสำเร็จรูป หาซื้อได้ตาม ร้านเอเชียทั่วไปอ่า